ดูค่ะนี่โอ้ย โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วโอ้ยออดอ้อนออดซอ มาเกาทั้งหัวเกาทั้งตัวเลยเว้ย หลับเลยอ่ะหลับหลับแล้วไหม โอ้เดี๋ยวสักพักจะมีเสียงคลางเบาๆนะเสียงกรนเบาๆโอ้ยลูกมา ตัวน้อยน้อยนั่งเครื่องบินมาจากอุบล ตัวเล็กแสนสุขสนพลังเหลือล้นชื่อพาเพลิน เจ้าสื่อพาเพลินแมนบอ <laughs> ไม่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 แค่นี้
พาเพลินแม่นบ่
<laughs> เจ้าสื่อพาเพลิน
พาเพลินเอ้ยจ่อยบ่
เจ้าสื่อพาเพลินแมนบอนอนเด้อแม่ดับไฟเด้ออีหล่า ดับไฟเด้อสลาเฮโยเด้อ บายบายเด้อ good night เด้อดูหน้าใกล้ๆหน่อยดูหน้าใกล้ๆหน่อย good night นะคะ good night นะคะ
คุณไหนนะ
good night นะคะสลาเฮโยค่ะสาวเกาหลีอุบล โอ้ย รู้เรื่องอ่ะนอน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 นะอ่ะไป หลับแล้วค่ะ เอามาในมุมนี้หน่อย มุมนี้หน่อยอ่ะนอนแล้ว อืม ลูกหมาตัวน้อย นอนแล้วค่ะ หลับแล้วค่ะ ลูกหมาพาเพลิน หลับแล้ว